สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนตามเวลาที่อเมริกานะคะ ตัดสินใจอัดคลิปวิดีโอนี้ไว้เพื่อที่จะเป็น memory เรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดค่ะ เมื่อเช้าตอนที่โทรไปนัดคลินิกเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ย ก็ยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะฉีดไหม แต่ณ ณนาทีที่ตัดสินใจทำนัดเนี่ยมีเหตุผลอยู่สองอย่าง ก็คือหนึ่ง อยากกลับบ้าน เพราะว่าไม่ได้กลับไทยมาเกือบสองปีแล้ว มีข่าวมาเป็นระลอกระลอกตั้งแต่ก่อนที่เมืองไทยจะเจอระลอกสามว่า ถ้าใครที่ได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยสามารถกลับเข้าไทยโดยที่ไม่ต้องกักตัวได้ในปี สองพันยี่สิบสอง เดือนมกรานะคะ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ให้นมทาราให้นมลูกคนเล็กอยู่ แล้วมันมีกรณีศึกษาว่าภูมิคุ้มกันสำหรับคนที่ได้รับวัคซีนแล้วเนี่ย มันสามารถผ่านน้ำนมจากแม่ไปสู่ลูกได้ ก็เลยคิดว่า ถ้าเราฉีดแล้ว แล้วเรายังให้นมลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ แล้วลูกยังฉีดวัคซีนไม่ได้ เขาก็น่าจะปลอดภัยขึ้นระดับหนึ่งในกรณีที่เราจะเดินทางกันในปีหน้านะคะ ก็เลยตัดสินใจโทรไปทำนัด แล้วก็ได้ได้คิว ได้คิวฉีด พรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบสาม เมษายนตอน สิบโมง เดี๋ยวจะพยายามถ่ายวิดีโอมาให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นกรณีศึกษาหรือเพื่อเป็นแบบข้อมูลให้กับคนที่อยากจะฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ฉีดยี่ห้อไหน Pfizer Moderna หรือว่า Johnson and Johnson นะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะอัดวิดีโอแล้วก็มา มาต่อกับคลิปนี้ให้ดูนะคะ ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง มันขนาดนั้นเลยเหรอลูก อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ตามเวลาที่อเมริกา นุชกำลังจะไปฉีดวัคซีนที่คลินิกใกล้บ้านค่ะ คือใกล้มากๆ เดี๋ยวก็ถึงละ ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าที่อเมริกา ไม่ใช่ที่อเมริกา ที่แคลิฟอร์เนียเมืองที่นุชอยู่นะคะ ร้านอาหารหรือว่าร้านอาหารดีกว่า เพิ่งจะกลับมาเปิดให้ทานในร้านนะคะ แล้วก็เปิดให้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจากเดิมที่เคยจุได้ร้อยคนเนี่ย เขาก็จะรับแค่ ยี่สิบห้า คนเท่านั้น ไม่เหมือนกับประเทศไทยที่ตอนนี้เปิดให้บริการทุกอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกจัดงานคอนเสิร์ต จัดปาร์ตี้ที่เป็นที่เป็น ที่เป็นแบบ Public อย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่เปิด แต่ก็แน่นอนแหละว่าบรรดาพวกแบบเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องอ่ะเขาก็จะจัดไปจัดปาร์ตี้กันหลังบ้าน อันนี้มันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ที่ยังมีคนติดโควิดในเครือญาติกันอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนุชจะ เดี๋ยวนุชจะลองดูว่านุชจะขอถ่ายวิดีโอตอนที่นุชฉีดได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่านุชจะได้ของวัคซีนของอะไร เท่าที่แฟนคุยให้ฟังนุชน่าจะได้ของ Pfizer แต่เดี๋ยวรอดูนะคะ จะถึงละ เดี๋ยวตรงนี้ก็ถึงละ นี่ ใกล้จริงๆ แล้วก็มาสายเพราะลูกไม่ยอมนอน อ่า เต็มอีกต่างหากจ้ะ คิดว่าได้นะ เราจอดแป๊บเดียว อ่ะ มา ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวถอยรถจอดแป๊บนึง ก็รอดูว่าเขาจะให้เราฉีดได้เยอะแค่ไหน เตรียมแขนมาไว้ละ เป็นร้านขายยาประจำเมืองนะคะ เราก็จะมาฉีดที่นี่ เขาก็จะให้กรอกเอกสาร แล้วก็ breastfeeding นะคะ
Requires two doses,
อ่าฮะ
twenty-one days apart. So you can just come back on uh, May fourth.
May fourth. Okay.
That's in the refrigerator.
So Pfizer come back in twenty-one days.
Yes, twenty-one days.
Yes.
Okay, it'll be May fourth.
Yes.
About the same time, about ten o'clock.
Okay.
All right, and you're all set.
That's it.
That's it, quick and painless. Um,
I shouldn't get any fever for the first shot, right?
it's hard to predict. Some people get achy, headache, a little dizzy.
Uh-huh.
Usually go away pretty quick.
Uh-huh.
A sore arm is pretty common, redness, swelling.
Uh-huh.
Um, people who are sensitive can get nauseous.
Uh-huh.
Um, but yeah, they're more prevalent with the second dose, the tiredness, um, uh, almost like a flu type of achy feeling, chills.
Okay. Mm-hmm.
Yeah, they're more common with the second dose, but it's hard to predict. So uh, we ask everybody to lay down for about fifteen minutes before going home.
Okay. And I should prepare myself for the second dose.
And can I can I take a Tylenol in case?
You don't need to take it at, ahead of time.
Uh-huh.
Yeah, only if you feel uncomfortable afterwards,
Uh-huh.
if you get the aches and chills and cold, then you could go ahead and take a Tylenol or ibuprofen, something like that to help.
Uh-huh.
But yeah, but they don't recommend taking it ahead of time because you may not get the chills or <laughs> achiness or anything.
Okay then. It's true. It's true.
So,
Okay then.
yeah.
Thank you very much.
Okay. Sure.
ฉีดเรียบร้อยค่ะ วัคซีนโควิดเข็มแรกนะคะ นุชได้ของ Pfizer ค่ะ จะต้องกลับมาในอีกเอ่อยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เมื่อกี้แอบได้ยินหมอตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ของ City Hall เขาคุยกันว่า ตอนนี้เนี่ยที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยเขายกเลิกของ Johnson and Johnson แล้ว แล้วก็คลินิกอื่นแถวๆนี้เนี่ยที่เขาถือของ Johnson and Johnson อยู่เนี่ยเขายกเลิกหมด ฉะนั้นวันนี้ก็จะมีคนมาที่คลินิกนี้เยอะมากกว่านี้ ก็ดีใจที่ตัวเองเลือกคิวเช้าที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตามกันต่อว่าเข็มสองจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม จะปวดเนื้อปวดตัวไหม แล้วก็เดี๋ยววันนี้ดู วันนี้ก็คงต้องทำอะไรเบาๆก่อน ยังลงสวนไม่ได้ ก็มาตามกันต่อเข็มที่สองแล้วเดี๋ยวยังไงนุชจะอัปเดตให้ดูนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ